โอ้แม็คโครได้ฟันใหม่ครับ เจาะเข้าดีเลย โอ้ คือไหมคือไหมเท่าแก คือไหมใส่ฟันไปแล้วคือเลยสุดยอดเลยเออเท่าแกว่าดี สุดจัด จอดก่อนมั้งนี่ จอดก่อนมั้งเนาะ คันเขียวจอดก่อนมั้ง <laughs> วิ่งก่อนใช่ไหม <laughs> เออ
วิ่งลื่นเลยเป็นไง
เหนื่อย อ๋อเอาฟันเก่าไปไปไปเชื่อมโอ้ยประหยัดไปเยอะเลย เออ เออ